สวัสดีค่ะ วันนี้เพิ่งเลิกเรียนเนาะ เดี๋ยวมิวจะพาเพื่อนๆไปเอาเห็ดนะคะ เห็ดอยู่หลังบ้าน อู้หนาวมาก เมื่อเช้า-10นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ0องศา หิมะเริ่มละลายแล้วอะ ระเงียแล้ว หลังบ้านหนาว มันหนาวเย็นอะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูหิมะ คือช่วงนี้หิมะดำมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหม เหมือนฝนมันตกเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันละลายแล้วอะ แข็งมาก <laughs> เดี๋ยวดูนะ แข็งมากอะหมิวสามารถเดินได้เลย เห็นไหม เดินบนหิมะ มันแข็ง ช่วงนี้มันเริ่มเหมือนมันอยู่ตัวแล้วนะคะ สามารถเดินได้เนาะเนี่ย เห็นไหมเป็นหลุมเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็ดของเรา หรือจะเอาไป ลวกกินกับสุกี้เนาะเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำจิ้มสุกี้นะคะเพื่อนๆ คือเหลือเยอะมาก มีหัวปลาด้วย อันนี้ปลา มาค่ะ อุ้ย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  เอาไป2อัน ไป2อันดีกว่า เห็ด ต้องทยอยเอามากินแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะถึงหน้าเห็ดอีกก็ ไม่มีตู้แช่นะเนี่ย เป็นน้ำแข็ง ไปค่ะ พอมันละลายน้ำแข็งไปก็นิดเดียวอ่ะ นี่ เห็ดผึ้งของเรา ไปบนนี้แหละ หนาว เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆไปเดินบนหิมะนะ นี่ ไปค่ะ หนาวมากๆ เอาไว้นี่ก่อน
อยู่บนหิมะนะคะนี่หิมะ มันจะกระโดด
หมิวจะพาไปเดินบนหิมะนะเพื่อนๆ เมื่อกี้ลื่นล้ม เจ็บตูดมาก เราต้องเดินระวังระวัง ตอนนี้อยู่หลังบ้าน หนาว โอ้ย โอ้ยเจอกันหน่อยคือโอ้ ตกใจ ลื่น เดี๋ยวจะให้ดูหิมะหลังบ้านสกปรกมากอะ เพราะว่าลมอะไรอย่างงี้เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูเท้าคนเดินนะคะ นี่นะคะเป็นเท้าคนเนาะ เนี่ย เหมือนร่องรอยการเดินนะคะ คือใหญ่มากอะ เห็นไหม <laughs> คือสกปรกมากเลยเห็นไหม เหมือนช่วงนี้หิมะมันเริ่มละลายแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็พวกลมพวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกใบไม้อะไรก็หล่นออกมานะคะ เห็นไหม มันเริ่มเกิดใหม่แล้วนะเนี่ย ใกล้จะถึงหน้าร้อนแล้วนะ มันก็ขึ้นมาใหม่ ดูกลวงคนเดินนะเนี่ย เห็นไหม ตืดตืดยักษ์ โอ้ย ตา นี่ นี่ โอ้ยสนุกมาก ดูนี่ เดี๋ยวหมูจะเดินบนหิมะตรงนี้ให้ดูนะคะเพื่อนๆ ดู ขุมทรัพย์ เป็นน้ำแข็งนะเนี่ย หนาวมากอะ แต่ข้างบนอะหนะแข็งมาก เจ็บเลย ข้างล่างเป็นหิมะ
ทำลายมัน ทำลาย
หมา น้องหมา มาแล้วมาแล้ว <laughs> เฮ้ย กินหิมะ เอา กิน ตึกการรุ่นตา
Niin, onko nälkä vai jano?
ยาโน เฮ้ย อังก็น่าละกะ ฮะ น่าละกะ ดอริ กรูด <laughs> ASMR
Oi.
ASMR
Minneppä Doris haluaa lähteä?
มากินหิมะ เฮ้ย จะไงเนาะ กรูดกรูด ตัวเลยตาล่ะตาเน่ดอริดตัวเลย ไม่สนใจเลยนะคะกินหิมะอย่างเดียว
Onko hyvä? Lähdetäänkö kävelemään jonnekin?
<laughs> มาส่งแฟนไปเดินกับน้องหมาจะไงนะ ดูผมมัน
Mm.
Sinä kävelen
Joo.
Yhdessä. Moi moi.
Moi.
<laughs>
Moi moi.
Moi moi. ตัวใหญ่มาก น้อยน้อยน้อยลื่นมากเลยนะนั่นน่ะที่เป็นเงาเงาแบบนั้นน่ะถ้าไม่ใส่รองเท้าดีๆก็คือลื่นเลยนะคะ ไปค่ะอันนี้ก็คือหิมะหลังบ้านเนาะ ตรงนู้นสูงมาก คือตอนเช้าแต่ก่อนนั้นน่ะตอนที่หิมะตกหนักๆคือเรามาทำความสะอาดตรงนี้คือ มิวมาทำความสะอาดครั้งแรกใช่ไหมเหนื่อยมากแบบโอ้โห เหงื่อแตกเลยนะคะหลังจาก ที่หนาวหนาวอะไรอย่างงี้เนาะพอเราทำความสะอาดไปโอ้โหหนาวเอ้ยร้อน เหงื่อออกนะคะไปค่ะกลับบ้าน ตรงนี้ก็เป็นที่ตากเสื้อผ้าตอนหน้าร้อนนะคะนู่น ตากเสื้อผ้า ฝั่งนั้นก็จะเป็นคอนโดที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยนะ ช่วงนี้ก็หิมะจะกลายเป็นสีดำแล้วเนาะเพราะว่า มันเริ่มละลายแล้วก็มีพวกดินพวกโคลนอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูเงีย เงียแล้วกรีดได้เลยชืดชืด ดูร่องน้ำ น้ำกลายเป็นน้ำแข็งนะ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย เนี่ยน้ำกลายเป็นเดี๋ยว มันทุบอุ้ยเจย เห็นไหมแข็งมากอะ โบ๊กเลย เอ้ย ดูนะคะ กลายเป็นน้ำแข็ง ลองเหยียบ ลื่นนะเนี่ย ไปค่ะเข้าบ้านกันดีกว่าหนาวมากๆมือ เห็นไหมกรืดกรืดเลย นี่ก็จะเป็นหลุมคนเดินนะ หลังบ้านนะ เข้าบ้านกันดีกว่า อุ้ยเจยโอ้ย เรียนะแม่เอาบางปูเลย ตอนนั้นนะคะเราพากันมาทำ เหมือนเป็นไฟโคมไฟเนาะคือตอนนี้ละลายหมดแล้วนะคะเนี่ย เห็นไหมตอนแรกก็ใหญ่มากเลยอันนี้เริ่มละลายแล้ว ทำลาย ข้าวของ ไปค่ะเข้าบ้าน ไม่ไหวแล้วหนาว เข้าบ้านกัน เสร็จแล้วนะคะเห็ดผึ้งลวกของเราเนาะ แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้นะคะนี่ ไปค่ะเดี๋ยวไปกินกันเลย ลองชิมกันนะคะก็เป็นเห็ดผึ้งลวกของเรานั่นเองนี่ที่เราไปหาตอนปีที่แล้วนะคะก็แช่แข็งไว้นะคะเดี๋ยวเรามา ชิมกันหิวแล้ว <laughs> ยังสดยังหวานอยู่เลยเนาะเนี่ย นี่ เป็นอาหารไดเอทก็ได้นะเนี่ยอร่อยนะ เห็ดผึ้งหวาน นี่ ยังกรอบอยู่เลย มาค่ะดูนะคะเพื่อนๆเยิ้มๆ อร่อยมาก ไม่ชอบกินหัวมันอะเนี่ยใบเขาเรียกว่าอะไรมันอะ กล้องไม่โฟกัส น้ำจิ้มเยิ้มๆมันก็ใส่เลย นี่นะคะก็คือเนื้อหมูของเราเนาะเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงนะคะหมักไก่ไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆก็ใส่พริกไทย เราไม่มีเนื้อไก่นะคะ แล้วก็เอา เนื้อหมูแทนเนาะ ว่าเครื่องปรุง ของอาหารเมื่อวานมันเหลือนะคะ ไม่มีน้ำมะนาวก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ ฝาหนึ่ง จะใส่น้ำส้ม น้ำมะนาวก็ได้นะคะเพื่อนๆแต่ไม่มีเนาะ ใส่ลงไปฝาหนึ่ง แล้วก็ผงปาปริก้านะคะ นี่ ใส่โยเกิร์ตลงไปด้วย ใส่เกลือก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็โยเกิร์ต โยเกิร์ตใช้ของอะไรก็ได้ละมั้งหมิวว่านะ มันก็ดูตาม YouTube นี่แหละ นี่ หมักไว้นะคะ เขาให้ใส่ผงอะไรนะ มาซาล่าอะไรนะ เขาเรียกอะไร มาซาล่าเหรอ หมิวไม่มีนะหมิวก็จะเอาอันที่เครื่องปรุงนี่แหละใส่ลงไปด้วยนะ หมักไว้นะคะ ทำม้วนๆเนี่ย หมักทิ้งไว้สัก30 นาที ดูตาม YouTube แล้วเนี่ย ถ้ามีผงมาซาล่าก็จะดีนะ หมักทิ้งไว้ประมาณ30 นาทีนะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ
ตอนนี้ก็ตั้งกระทะแล้วนะคะเพื่อนๆก็เราจะเอาหมูมาทอดก่อนเนาะ ใส่เนยลงไปนะคะ เหมือนทอดให้หมูมันเหลืองนิดนึงนะเนาะ อันนี้ใช้ เรียกอะไรอ่ะ อันนี้เอาไปคนเนื้อมาแล้วเนี่ย
นี่นะคะ พอสุกแล้วเราก็เอามาพักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาทำซอสมัน
กระทะเดิมนะคะเพื่อนๆ เราจะมาผัดหัวหอมนะคะ แล้วก็กระเทียม ให้สุก ไปเลย กระเทียมกับหัวหอมนะคะ หัวหอมใหญ่ จะใส่ มะเขือเทศลงไปด้วยก็ได้ แต่เราไม่ใส่เนาะจะทำแบบง่ายๆนะ นี่นะคะ ก็เริ่มได้แล้วเนาะเราก็จะใส่เนื้อลงไป เนื้อหมูนะคะ ที่เราผัดไว้นะ จะใส่ อันนี้ลงไปนะคะ butter chicken นะคะ แล้วก็อันนี้มาซาล่าเนาะเป็นเขาทำสำเร็จรูปแล้วนะคะเพื่อนๆ ที่ทำเหลือเมื่อวานนะเมื่อวานทำไก่เนาะวันนี้ มีหมูก็เลยเอามาทำหมูเอาหมูมาทำ
อันนี้คือข้าวนะคะ เพื่อนๆมันก็หุงแล้วนะคะ มันข้าวอินเดียหรือเปล่าเนี่ย นี่นะคะ ข้าวเนาะที่จริงจะเอาข้าวอะไรก็ได้นะคะ ก็ถือว่าผ่านนะคะเพื่อนๆ เป็นการทำครั้งแรกของหมิวก็ถือว่าโอเคนะคะ ที่จริงก็ทำครั้งที่สองเนี่ยเมื่อวานเอาไก่เนาะวันนี้เอาหมูนะคะ ก็ถือว่าโอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ แต่รสชาติอาจจะ ไม่เหมือนต้นตำรับ100%ก็ไม่เป็นไรนะคะหมิวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามให้หมิวด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย